สวัสดีค่ะ diy by sixty up ค่ะ วันนี้จะ diy หน้าต่าง ตู้ครัวค่ะ บานหน้าต่างมันเป็นกระจกนะคะ แล้วกระจกมันแตก ก็เลยจะ diy เอามุ้งลวดมาใส่แทน ซึ่งก็เคยใส่บานมุ้งลวดเองได้แล้ว ตอนนี้ก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้าเอามุ้งลวดเนี่ยมาใส่ตัวบานหน้าต่างที่เป็นตู้ครัวเนี่ย จะใช้ได้ไหมนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย คือมันเป็นตู้ครัวเก่ามาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ายางมันยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่า มันค่อนข้างจะหลวมนิดนึง แต่จะลองดูนะคะ เดี๋ยวก็ลองดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราทำความสะอาดกรอบหน้าต่างเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดตัว มุ้งลวดค่ะเวลาตัดมุ้งลวดเนี่ยตัดให้เหลือไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เวลาเราติดตั้งเสร็จเราก็จะกรีดขอบออก เพื่อความ เรียบร้อยไม่ให้คม ค่ะก็เดี๋ยวจะใช้เศษมุ้งลวดตัวนี้ค่ะ น่าจะพอดีเลย ใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะอาจจะต้องใช้ด้านยาว เพราะว่าด้านด้านกว้างที่เหลือเศษอยู่เนี่ย มันค่อนข้าง เดี๋ยวจะใช้กรรไกร ตัดเหล็กดีกว่านะคะ มันจะมีกรรไกร เดี๋ยวขอพอสสักครู่นะคะ อันนี้เป็นกรรไกรตัดเมทัลชีทค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเอามาตัดมุ้งลวดได้ อ่าโอเคเลยค่ะ พับเอาไว้ก็ไม่ได้ตรงที่พับเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็คือเอาไว้มา เวลาทำของมีคมอะค่ะ ควรจะใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ มันคล้ายๆเป็นถุงมือยางครึ่งหนึ่งอะค่ะ จะช่วยได้เยอะเลย อ่าทำไมตัวสปริงหลุดออกมา ตัดยังกับตัดผ้าเลยล่ะค่ะกรรไกรตัวนี้คมดี ใช้เหมาะกับ เหล็ก ที่ติดสนิม เวลาทำงานก็ใช้ถุงมือกันไว้หน่อยนะคะ นี่ส่วนมุ้งลวดแล้วทีนี้ก็จะ ค่อยๆ ใช้คัตเตอร์คมๆ
ก็โอเคนะ diy ใช้ได้นะ
เออ
ด้านในก็
ก็โอเคดีกว่า
ด้านในดูเรียบร้อยกว่าด้านนอกนะ เอ้ย
จริงๆ
ไอ้โอ้เออมีคมด้วย
จริงๆมันต้อง
ต้องระวังนะ
จริง
เอาเอาเก็บเข้าไปหน่อย
จริงๆคือมันต้องจาก diy by sixty up นะคะ แล้วก็ค่อยเจอกัน diy เรื่องอื่นๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ